ตลาดปลาซึกิจิค่ะนะคะ อยู่ในเมืองโตเกียวนี่แหละ เป็นตลาดที่มีอาหารทะเลสดๆ เยอะมากเลย แต่ว่าฝนพรำนะตั้งแต่เมื่อคืนและ พอมาถึงตลาดก็มีร้านขายผลไม้นะ สตรอเบอรี่เอย แคนตาลูปเอย เมลอนเอยนะคะ แล้วก็มีอาหารทะเลสดๆ แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทูน่า เป็นแซลมอนนะคะ ก็มาหาซื้อกินได้ ที่นี่เนี่ย ซิกเนเจอร์มันก็คือซื้อแล้วก็สามารถกินหน้าร้านหรือเดินกินได้เลยนะ เนี่ยฝนตก อันนี้ร่มยืมมาจากโรงแรมนะ เป็นร่มใสๆ อันนี้เป็นปลาไหลจ้ะ ก็ขายตามขนาด เอาเป็นครึ่งตัว เอาเป็นหนึ่งตัว ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทนะคะ มันไม่ได้แพงหรอกที่เห็นพันๆ เนี่ย เงินเยนนะ มันก็จะค่าเงินถูกกว่าบ้านเรานะจ๊ะ แล้วก็จะมีซาลาปงซาลาเปา ขนมจีบ เนื้อเนออะไรมีทุกอย่างนะคะ ที่คุณเลือกสรร คุณสามารถเดินได้ นี่อันนี้อร่อยมากนะ ไข่หอยเม่นค่ะ แล้วก็จะมีพวกโอโทโร่ พวกเนื้อ A5 เนื้อมัตสึสกะอะไรอย่างเงี้ยคุณ ดิฉันก็เดินกินชิลเลยนะคะ อยู่ในตลาดนี้ใช้เวลาครึ่งวันน่ะ มาประมาณ 9 โมงนะคะ อยู่จนถึงเที่ยงกว่าๆ กินสตรอเบอรี่ กินช็อกโกแลต กินปลา กินหอย โอ้ย อิ่มมากค่ะคุณ และสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าใครอยากกินสดกว่านี้ต้องไปจับเองในทะเลค่ะ ดิฉันก็ได้เมลอนมาหนึ่งชิ้นนะคะ หวานเจี๊ยบ ไปต่อ